เอาตามตรงเรื่องเนี่ยนะข้าว่าจะทำคลิปแล้วก็ลงตั้งแต่เมื่อวานนะแต่ทีเนี้ย คือเมื่อวานอ่ะกว่าข้าจะกลับมาถึงบ้านก็ค่อนข้างจะดึกทีเดียวแล้วก็ข้าเตรียมที่จะทำตัวคลิป Wonderium Level คลิปแรกเนาะก็คือเป็น รีวิวเรื่อง Tekken Bloodline ใช่ไหม คือไอ้ Tekken Bloodline เนี่ยข้าดูตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ก็ อยากจะแบบรีบรีบรีวิวก่อนก็คือเหมือนกับข้าตกตะกอนในระดับหนึ่งแล้วก่อนที่จะแบบลืมไปก็เลยแบบรีบมาทำตัวคอนเทนต์ตัวนี้ก่อนคืออัดคลิปแล้วก็ ทำเป็นไอ้นี่เนาะ อัดคลิปแล้วก็ทำเป็นคลิปลง YouTube ไปเรียบร้อยแต่ว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องไอ้ resolution นิดหน่อยแต่ว่าไม่น่าจะมีปัญหาเพราะเอาตามตรงคนมาดูค่าอะไรพวกนี้ก็แบบเปิดฟังเสียงก็คงพอกันเนาะ <laughs> กะว่าแบบไอ้นี่ทีเดียวคือแบบขี้เกียจแก้คลิปไงไม่มีอะไรหรอก แต่ประสบการณ์ครั้งนี้ที่ข้าจะเอามาเล่าเนี่ยก็ เอาตามตรงนะลงวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ไม่ต่างกันแล้วบอกตามตรงคือประสบการณ์ครั้งนี้เรียกว่าเป็นการที่ข้าได้พบเจอกับ ขนมหรือเป็นอาหารว่างที่ค่อนข้างที่จะ สุดยอดมากแล้วก็ใช้ได้เลย ซึ่งข้าอยากจะลิ้มลองไอตัวขนมอันนี้มานานมากแล้ว ก็ เรื่องมันมีอยู่ว่าช่วงประมาณเมื่อวานแบบช่วงบ่ายๆอ่ะคือข้าแบบไปเยี่ยมเพื่อนคนหนึ่งที่เขาเปิดคาเฟ่อยู่ตรงแถว พระราม 3ซึ่งไม่ได้ไปบ่อยๆอยู่แล้วแล้วข้าก็แบบไม่ได้เจอเพื่อนคนนี้นานนะก็แบบเอ้ย ไอ้นี่แม่งเปิดคาเฟ่ว่ะไปเยี่ยมแม่งกันก็นัดกับ กวนสควอตของข้าประมาณ 2-3 คนแล้วก็ตามกันไปใช่ไหมข้าก็ไปถึงก่อนประมาณช่วง บ่าย 2 กว่าข้าก็เลยแบบเอ้ย มีไอ้นี่ไหมไปร้านคาเฟ่ก็แบบมีพวกกาแฟพวกไอ้พวกนี้ข้าก็แบบสั่งเมนูที่ข้าชื่นชอบ เป็นประจำก็คือชาเขียวเพราะข้าแบบไม่ใช่คนที่ทานกาแฟอยู่แล้วก็เลยแบบสั่งชาเขียวมาก็นั่งกินรอสักพักเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งเพื่อนข้าก็ตามมาประมาณ 2-3 คนก็ตามเนี้ยก็คือแบบชิลลิ่งประมาณสัก ชั่วโมง2ชั่วโมงเสร็จก็แบบไปหาอะไรกินกันตอนเย็นก็แยกย้ายกันเนาะนี่กะว่าเป็นแผนในวันนี้แต่เผอิญเพื่อนข้าคนที่2ที่ตามมาก็ ซื้อ ของว่างชิ้นหนึ่งมา เป็น ขนมข้าวเกรียบลักษณะเป็นขนมข้าวเกรียบแผ่นบางๆก็ถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็ตามรูปหน้าปกอะ <laughs> ใช่ไหมตามรูปหน้าปกเนาะก็เป็นขนมข้าวเกรียบแผ่นบางๆมีตัวปลาหมึกที่แบบลักษณะถูกแบบ แห้งคือแบบถูกฉาบแบบแห้งติดกับตัวแผ่นนี้ เอาตามตรงไอตัวขนมข้าวเกรียบอันนี้มันน่าจะเรียกว่าถ้าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเขาเรียกว่าเซมเบ้ใช่ไหมทีนี้เขาอาจจะแบบเรียกว่าเป็นเซมเบ้ปลาหมึกแต่ข้าจะขอเรียกว่านี่กันเป็นขนมข้าวเกรียบปลาหมึกญี่ปุ่นเนาะตามชื่อคลิปเลย เอาตามตรงไอ้ขนมหน้าตาแบบนี้ข้าเคยเห็นมานานมากแล้วข้าเคยเห็นตั้งแต่น่าจะประมาณปีที่แล้วข้าจำไม่ได้ประมาณช่วงเดือนไหนเนาะ คือแบบข้าเห็นพวกแบบคลิปไวรัลก็พวกคลิป TikTok หรือว่ามีเพจรีวิวอาหารในพวกนี้เขาลงกันข้าเคยเห็นมาแล้วเอ้ย อยากลองเหมือนกันมันน่าจะดูอร่อยมากแน่เลยแต่ทีเนี้ยคือ ไอ้ร้านที่ขายขนมนี้ก็ชื่อแบรนด์ทยคออะไรเนี่ยก็คือเอาตามตรงมันหาไม่ยากหรอกว่าชื่อแบรนด์อะไรก็พวกท่านก็แบบแค่พิมพ์ว่าเซมเบ้ปลาหมึกหรือว่าอะไรพวกนี้ใน Google มันก็ขึ้นมาแล้วว่าร้านไหนเนาะข้าจะไม่บอกแล้วกันเพราะว่า ไม่ได้ตั้งใจที่จะไอ้นี่ พาดพิงถึง branding อะไรประมาณนี้เนาะพวกท่านก็แบบไปหาข้อมูลกันได้นะครับก็โลกอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้อยากเล็กเอ่ยขนาดนั้น search แป๊บเดียวก็เจอ เอาตามตรงเอาเป็นว่าข้าเคยเห็นมาแล้วกันก็คือมันดูน่ากินมากมันเป็นลักษณะคือถ้าตามคลิปอะคนน่าจะเคยเห็นนะคือแบบเขาจะเอาเหมือนกับเป็นแป้งข้าวเกรียบเอาไปเทใส่ตัวเครื่องฉาบใช่ไหมเขาก็เอาปลาหมึกทั้งตัวเลยปลาหมึกแบบ ปลาหมึกแบบประมาณปลาหมึกหัวโตๆทรงโตๆแบบไอ้พวกตัวทาโกะอะไรประมาณเนี้ยใช่ป่ะแล้วเขาแบบทั้งตัวแล้วเขาก็เอาไปแปะตรงตัวแป้งฉาบแล้วก็เอาเขาเครื่องฉาบปิดทีนึงแล้วเขาดึงขึ้นมาปุ๊บ ไอ้ตัวปลาหมึกมันจะแบบราบติดกับตัวแป้งเลยเขาก็ตัวแป้งบางๆเนี่ยไป วางใส่ถาดหรือว่าประมาณนี้แล้วก็มีการราดซอสอะไรนิดหน่อยซอสน่าจะเป็นแบบซอสสีน้ำตาลเอาตัวพู่กันที่ไว้เอาไว้ทาอาหารเอามาทานิดหน่อยพวกนี้กินได้แหละ หน้าตาเป็นประมาณนี้เนาะ ก็ข้าได้มีโอกาสได้ลองเพื่อนข้าก็แบบเอ้ยซื้อมาฝากเพราะว่าแบบแวะตรงร้านนั้นพอดีแล้วก็ไอ้นี่เนาะซื้อมา2แผ่นก็เลยเอ้ยเดี๋ยวมาแบ่งกันกินเนาะก็ทำการราดซอสเสร็จสับก็แบ่งกันกินแผ่นหนึ่งกิน2คนอะไรประมาณอย่างนี้เนาะข้าก็แบบกัดไป อยากกินมานานแล้วอยากลองมานาน ในที่สุดก็ได้ลองเอาตามตรงอ่ะคืออยากกินเนี่ยแต่ว่าด้วยความที่ร้านมันอยู่ไกลอยู่แถวพระราม3เลยก็แบบ ถ้าข้ามไม่ไปไหนแถวนั้นก็คือไม่มีโอกาสได้กินแน่นอนแล้วก็ด้วยความที่โควิดอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะก็แบบ อย่าหวังเลยว่าแบบอาซาเซลจะไปกินร้านนี้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเพราะถ้าถ่อไปไกลถึงพระราม3แบบเพื่อไปกินร้านนี้ร้านเดียวมันก็ไกลอยู่เนาะใช่ไหมเลยแบบไม่ได้กินสักทีในที่สุดก็ได้ลอง ลักษณะตัวขนมนะ มันจะเผ็ดรสสัมผัสมันจะเป็นแบบแป้งมันเป็นแป้งไอ้นี่เนาะแป้งแซมเบ้คือทุกท่านน่าจะเคยกินแซมเบ้อยู่ใช่ไหมแซมเบ้ถ้าเกิดใครนึกไม่ออกแซมเบ้มันจะเป็นแบบประมาณว่าข้าวเกรียบที่ ไอ้นี่ข้าวเกรียบที่แบบถูกทาชุบด้วยซอสที่แบบสีน้ำตาลแบบเข้มเลยอ่ะ หรือบางทีแบบออกกึ่งๆแดงนิดนึงพอกัดออกไปปุ๊บเราจะแบบได้กลิ่นของซอสที่แบบมันเป็นประมาณว่าซีอิ๊วที่แบบรสเค็มเค็มแบบเฉพาะตัวเค็มจนแบบมีความเผ็ดอ่ะ เค็มจนมีความเผ็ดมันเป็นแบบซอสเฉพาะของเซมเบ้เนาะ แบบอาจจะแบบกินคู่กับสาหร่ายหรืออะไรประมาณนี้เนาะใช่ปะ คือมันจะแบบออกเค็มๆจนแบบประมาณเค็มจนขึ้นเผ็ดแต่ว่าไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดร้อนเหมือนที่เรากินแบบพวกพริกอะไรประมาณนี้มันจะเป็นแบบเผ็ดแบบประมาณแบบแนวแนวญี่ปุ่นน่ะคือเผ็ดเพราะเครื่องเทศหรืออะไรอย่างนี้เนาะเป็นแบบเอ้ยแตะลิ้นปุ๊บแสบลิ้นอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นก็ มันมีความเข้มข้นที่ตามแบบที่เรากินเซมเบ้ทั่วไปแต่ทีเนี้ยตัวแป้ง มันจะมีกลิ่นของปลาหมึกจางๆอยู่เป็นกลิ่นของปลาหมึกเนาะ คือสัมผัสได้ว่าเป็นกลิ่นปลาหมึกเลยมันเหมือนกับเป็นข้าวเกรียบปลาหมึกก็กัดไปตัวแป้งมีความบางมาก เวลากินปุ๊บก็เลยคอแห้งนิดหน่อยมันก็เลยแบบ ค่อนข้างที่จะเข้ามากกับชาเขียวเย็นที่ข้าสั่งมากินเนาะก็ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ลงตัวมาก ก็กินไปเรื่อยๆแล้วข้าก็กัดไปถูกตัวเนื้อปลาหมึก ที่แบบมันถูก บีบให้ลีบ จนแบบแห้งติดกับตัวแป้งเซมเบ้ใช่ไหมข้าก็กัดไปปุ๊บ รสชาติที่ได้ก็ ไม่ใช่อย่างที่คิดไว้นะตอนแรกที่ข้าคิดไว้ก็ คิดว่าเนื้อปลาหมึกมันน่าจะเหมือนกับ ตัวปลาหมึกที่มันเป็นปลาหมึกย่างที่แบบต้องใช้เครื่องหมุนนะที่เขาขายตามรถเข็นอะไรอย่างนั้นมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยเว้ยไม่ใช่แบบ ที่ข้าคิดไว้อะคือตัวเนื้อปลาหมึกอะมันจะแบบแห้งแห้งมากแห้งจนกัดไปมันเหมือนกับเป็นกระดาษคือ feeling ข้าแบบเวลาฟันแบบกัดไปที่ตัวเนื้อปลาหมึกเหมือนกับข้ากัดกระดาษข้าแบบต้องไปดูเฮ้ยกัดถูกกระดาษป่าวะไม่ใช่มันเป็นเนื้อปลาหมึกเพราะว่าแบบตัวถ้าเป็น texture ของกระดาษเวลาเรากัดถูกมันจะเราจะนึกออกใช่ไหมมันจะแบบเนื้อกระดาษมันจะแข็งก็จริงแต่แบบกัดปุ๊บมันจะแบบมีใยคล้ายๆแบบใยกระดาษอยู่เวลาเราดึงตัว เวลาแบบเรากัดไปก็แบบไอเนี่ยตัวฟันกัดไปแบบเนี่ยดึงยืดออกมาใช่ไหมมันจะคล้ายๆกระดาษเว้ยแต่ทีนี้แบบไอตัวรสชาตินี่ข้าพูดถึง texture ก่อนแต่ว่ารสชาติมันก็คือแบบปลาหมึกแท้ๆเลยมีความเข้ม ข้นมีความยืดหยุ่นอะไรอย่างนี้คือเหมือนปลาหมึกแต่ว่า feeling มันจะเหมือนกับกัดตรงกระดาษนิดนึงแต่ว่าแบบ คือมันจับเป็นก้อนเว้ยมันไม่แบบกัดปุ๊บยืดเหมือนปลาหมึกทั่วไปมันจะแบบกัดปุ๊บมันแบบ แข็งหักได้แต่ว่าตัว เวลาแบบเราสัมผัส layer เล็กๆไว้อยู่เวลาแบบเราเคี้ยวในปากมันจะแบบมี เหมือนกับเป็นใย คล้ายๆแบบไอเนี่ยใยตัว มวลของปลาหมึกเล็กๆที่แบบมันไม่ได้ยืดมากแต่เราสัมผัสได้ว่ามันแตกออกจากกัน ละลายในปากสุดยอดเป็นรสสัมผัสที่ แล้วมันยิ่งเข้ากับตัวซอสที่มันแบบซอสสีน้ำตาลที่แบบเป็นมีกลิ่นของซีอิ๊วหน่อยเป็นซอสที่แบบสูตรเฉพาะของเซมเบ้เนาะที่เขาแบบเขาไว้กินกันก็ค่อนข้างที่จะแบบเข้าแล้วก็ลงตัวมากก็เป็น ประสบการณ์ที่ดี ในการกิน ข้าวเกรียบปลาหมึก สไตล์ญี่ปุ่นเนาะครั้งแรกเลยก็ใครสนใจก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ตาม Google นะครับอะไรพวกนี้ก็ คงประมาณนี้เนาะวันนี้ ขอบคุณครับ